ไม่รู้
กลัวอีกแล้ว
เปิดประตูมาทุกบานเลยเด้อ
ฮะ
มันจะขนาดไหนไอ้โหมดฝันร้ายเนี่ยมันจะขนาดไหนมันจะแค่ไหนกันเชียว
เออเออผมจะรอดู
ไม่เป็นไรครับ
แมปนี้เนี่ยผมให้เป็นแมปที่ผมว่าน่าจะยากที่สุดในโหมดฝันร้ายเลยก็ได้นะ
ไป
อ้าว
เฮ้ย ไปเลยไปเลยดีกว่าโหคุณคุณ
อ่ะลองดูลองดู
จริงๆแค่คุณเล่าแค่คุณเล่าผมผมก็กลัวแล้วเนี่ยแต่ปล่อยไว้วิสองวิผมหายกลัวต้องให้ผมเจอจริงๆต้องให้ผม
อ้าว
เออ
เจอจริง
อ่ามาไปไป
ได้ได้ได้
อย่าไปกลัว Azazel นี่เจอพวกเรานี่
ไม่เห็นโลงศพไม่ไม่หลั่งน้ำตาว่างั้นไปต้องไปโดนของเอง
ๆเฮ้ย ไม่เห็น
โอเค อ่าพวกคุณดูไฟฉายครับ ไม่มีแบตครับ ไม่มี cooldown
อืม
เฮ้ย
เหมือนเหมือน challenge แบบ
แล้วดูตรงนี้ดิครับเลือดเต็มเลย
เอ่อไม่ใช้ไฟฉายอะ
เออ
เออฉากมันบิงหน้า
โอ้ยแล้วโอ้ยแล้วฝนตกแต่แรกเลยด้วยเอ้ยน่ากลัวว่ะน่ากลัวน่ากลัว่
ใช
ใครเก็บกุญแจแล้ว Open the door
เออ อย่าลืมเก็บไฟฉายและ reload ได้เลยนะครับ reload reload
ได้โอ้โห
เออไม่งั้นถ่านไฟฉายมันไม่รีไง
เฮ้ยสภาพมันดูแบบน่ากาลาลาลูอะจ้าแม่งเลย
เออมันน่ากลัวจริงนะ ด่าหน้าเข้าไป
ทั้งมืดและมีเลือด
อย่ากลัว
I am a leave the door open
โอ๊ยติดประตู
อ่ะผมเจอถ่านไฟฉายเลย
แย่งกันเปิด
reload แป๊บ
ไดโยผมว่าคุณคุณกับผมอาจ อาจจะต้องปะทะกัน คุณเปิดผมปิดคุณเปิดผมปิดอย่างนี้นี่
นิดหน่อยเอง
อ๋อ
เอ้ยมีเขียนไว้ตรงนี้ว่าทำไม why
Story เล็กน้อยเพิ่มเติมสำหรับโหมด Nightmare
ห้องนอนหลัก
ทำไมมีมีตรงนี้
ห้องนอนหลักมันชั้นบนป่ะ
ใช่ใช่ ชั้นชั้นสอง
นั่นเลือดเหรอเลือดแหละ
เลือดเลือดเลือด
ถ้าเลือดละเลงทั้งบ้านอย่างนี้ก็งงเนาะ
จ๊ะเอ๋
นั่นไง
เออ
ไม่ชอบเลยอ่ะ
ห้องนอนหลักอยู่ตรงนี้ครับคุณ
หาแพะก่อนแล้วหนึ่ง
คือดูดูเละมากอันนี้
ห้องนี้ห้องนี้ห้องห้องนอนหลักห้องนี้แหละ
อันนี้มัน ไอ้ยมันห้องสมุดคุณ
ฮะ
อย่าอย่าอย่า
นี่อ๋อเอ๊ะเมื่อกี้ผมผ่านมาอยู่นะอยู่ไหนวะ
ใช้ได้ครั้ง
นี่เปล่า
ทำทำไฟฉายใช้ได้รอบหนึ่ง
นี่นี่ไงห้องนอนหลัก
อ๋อตรงนี้
ใช่ใช่รีได้รอบนึง
หาแพะ
แล้วก็ต้องต้องใช้ให้หมดนะ
แกะ
ค่อยรี
ห้องน้ำหลัก
หลอด
น่ากลัว
ถ้า
หลอด
มากเลยอ่ะ
จะให้ดีนะครับแนะนำถ้าจะให้ดีก็พยายามต้อนแพ้ลงไปชั้นล่างๆก็จะดี
อ่า
แพะอยู่ไหนล่ะ
อู้แอนนา Yeah will always love
เฮ้ยนี่ไงถ่านไฟฉาย อยู่ห้องทีวี
ว้า
ถ่านไฟฉายห้องทีวี
อันนี้ห้องนอนแขกโอเค
มามาเก็บแล้วมารีได้เลยไฟฉายห้องทีวี
อ่าผม ผมรีแล้วผมรีแล้วใครที่ยังไม่รีอ่ะรีเลย
มีแล้วมีแล้ว
ผมรีแล้วผมรีแล้วผมพร้อมผมพร้อม
กุญแจห้องสมุดมีไหม
อืม
คุณ
ห้องแขก
แจห้องนอนแขกห้องนอนแขกอยู่ไหนวะ
ห้องแขก
อ๋อนี่สินะห้องนอนแขกโอเคผมมาเปิดแล้วแล้วข้างในห้องก็ไม่มีแมวอะไรเลยครับมีแต่แพะ
อ่า
มีขี้อยู่บนเตียง
เฮ้ย
ไม่ต้องแดก
แอมเบอร์เฮิร์
มัวๆไปเดี๋ยวก็ผ่าน
คืองี้คืองี้ผมอยากผมอยากจะพิสูจน์หน่อยว่าแบบถ้าเราเล่นแบบไม่มีแผนจะผ่านได้หรือเปล่าจะผ่านได้ไหมอะไรประมาณนี้
ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันครับใครไม่มีแพ้ในมือมาใส่น้ำมันบัดเดี๋ยวนี้เลยฮะ
แพ้อยู่นี่แบะแบะแบะ
มาเลยมาเลยเจม
อ้าวถือกันครบสามคนแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวรออีกคนนึง
yes เจม
คนเทคนเท
ผมเองผมเองผมเอง
ใครโดน
นี่
แปดเก้าเอ้ยมีเก้าถังเองอ่ะคือรวมที่มือผมเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยววิ่งไปก็เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปเก็บก็ได้เรามีแผนเหรอ
เดี๋ยวก็หาเจอ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เจอ
ทุกคน
เราต้องถือ ถือแพ้สองมือแล้วงั้นนะ
เออถือแพ้สองมือ
อ๋อโอ้ได้ก็ดี
เออจับ
อยากถือเลยอ่ะ
อ่าจริงคน
จับแพ้สองมือ
คนจับแพ้สองมือ
น้ำมันปลา
เฮ้ยมีคนแก้เราเรา
งาม
ไม่น่าเลยไม่น่าเลย
ชอบ <laughs>
คนมันคนดีเกินไป
อ่ะมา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 
อ่ะมามามา
เป่ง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 
มา
แกมุกให้ก็เป็นคนดีแล้วเหรอ
ใช่เพราะว่าคนทั้งโลกต้องการคนแบบนี้
อ่า
เอ
<laughs> เอาละครั่บ
อแพะมันอยู่บนมือผมอยู่แล้วเปล่าวะ
ใครใครมือว่างเข้าบ้านได้เลยใครมือว่างเข้าบ้านได้เลย
ได้
เนี่ยเอาเลยเถอะ อย่าให้มันอยู่เลย
ไม่อยากจะฉีดเพราะแม่งเนี่ยแหละ อันนี้คือขำอันนี้คือขำ
<laughs>
เขาทำไมเขา
ก็มาดิครับ
เฮ้ยไอ้เชี่ย
หัวเราะ
เฮ้ย
อะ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 
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้แบตเบิร์ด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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ้าว เออเดินติด
เอาชิบหายอ่าติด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 
เดินติด ที่ผ่านแล้ว
เอา let the door open
เออไฟกระพริบไฟกระพริบ
อามาเลดาดาโอเพน
จุกจุกจุก
เดี๋ยวไปแพ้ชั้นสามก่อนไม่รู้มีหรือเปล่า แต่ชั้นสองมี
แล้วมันอยู่ไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ตัวอีกแล้ว
เปิดประตูมาทุกบานแล้วเด้อ
อ้า
ตัวเหรอ
เอ๊ะมีคนโดนเหรอ
เฮ้ยวิ่งเร็วเหรอวิ่งเร็วเหรอเฮ้ยใครมีไฟฉายใครมีไฟฉายผมเป็นแสงไฟแถวนั้นใครมีไฟฉายใครมี
อ่ะเอา อันนั้นฟ้าผ่าเปล่า
ไหน ไม่มีใครอยู่ข้างๆผมเลย
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยยังวิ่งตามยังวิ่งตามผมอยู่เลยว่ะ
โอ้โหผีเยอะ
เอาเรื่องเรื่องสักทางแอนนาเรื่องสักทางก็มาดีวะก็มาดีวะก็มาดีวะ
เอ้ย
มีคนจู้กับแอนนาอยู่ครับ
<laughs>
แต่ใส่แพะไว้ในกระทะแล้วนะ
อ่า
ใครก็ได้เติมน้ำมันด้วย
เฮ้ยผมลากเขากลับมาข้างในบ้านแล้วพวกคุณเร็วเข้าพวกคุณพวกคุณ
เอ้า แม่งเอ้ย อุ้ย โดนโดนผีกัดผีล็อกโอ้ยเวเลยผีล็อก
พวกคุณผมว่าผมจะโดนได้สามสอง
ผีล็อกผีล็อกโอ้ย เวเลยผีล็อก
คุณเปิดกาชาใต้น้ำบอกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาดีอยู่เนี่ย
อุ้ยวันแรกมาเด้
เย้ เฮ้ยทั้งวันเลยเหรอ
ทั้งเออ <laughs> ทำแล้วก็ทำตอนเนี้ยเร็วๆ <laughs> ช่วยด้วย
ไม่เห็นจุกอะ
ผมวิ่งตัดหน้า
ไม่มีไม่มีแบตอะ
เร็ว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 กู เวียนหัวมากอ่ะ
สู้ๆเจมส์สู้ๆสู้ๆสู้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 ๆเจมส์
เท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 
you doing good you doing good
มันมีไว้ยาวมากอะ
นายทำดีแล้ว you done a pretty good job so far
เฮ้ย เฮ้ยเฮีย
โอ้สุดยอดอ่ะเอ้ยตรงตรงนี้แจ่มเลยครับคุณเจมส์สุดยอด
จำเลย
โอ้ยถ้าคุณมาเห็นว่าของผมวิ่งยังไงเมื่อกี้พวกคุณพวกคุณจะสรรเสริญผมยิ่งกว่า
ลงไหนอะ
jamerunner
ว้าว
ผมจะเปลี่ยนชื่อช่องเป็นปล้องรันเนอร์แล้วนะ
เจเจ
ได้เลย เดี๋ยวผมจะเป็นจอรอ Channel ให้เอง
โทษนะพี่เจมส์มันไม่น่าย่อว่า jamerunner
สวัสดีน้องครับสวัสดีครับ
โทษทีในหัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่
พี่ไม่กลัวผี
จอรอ Channel
ไม่กลัวหรอกครับผีอ่ะอ๋อ
ผมโดนมันจับอ่ะแล้วไม่มีไฟฉายครับผม
เวรละ
วิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมาก
ไม่มีแผน
แล้วพวกคุณเข้าไปทำอะไรข้างในนั้นอ่ะ
ผมตายผมกำลังคลานอยู่
สวัสดีครับผมลองย้ายมาดู
ระวังนะครับมันมาแล้วมันมาแล้ว
Twitch ภาพมันคมๆกว่า YouTube
ใช่ใช่มันคมกว่าอยู่แล้วครับ
ใช่ค่ะ
Twitch
อ๋อ คนไม่ค่อยพิมพ์
อ๋อคนไม่อ้ายเฉยอ้ายเฉยผมอยู่ตรงอันนี้ละผมผมอยู่ตรง med kit ละ
โอเคครับมันมาล่าผมแล้วในบ้านทำอะไรก็ทำครับผมมันมาเอาผมที่ตรงลานพิธีอ่ะ
มันเหลืออีกตัวนึงมันอยู่
หาหา
มันวิ่ง
ไหนอ่ะ
อ๋อ โอเค
โอ้โหเทกันมันมาก
และถังน้ำมันอีกถังหนึ่งอยู่ชั้นสามด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมวิ่งผมวิ่งขึ้นไปดูถังน้ำมันเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวถือไม่คิดก่อน เอา เอาเดี๋ยวติดอะไรเนี่ย
ขันต่อเนื่องเลยว่ะ
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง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 
เฮ้ยนี่ไงถังน้ำมันไอ้เชี่ยโดนโอ้ยไอ้แพ้อยู่หน้าหลังบ้านมาเก็บแล้วเอออ่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอเทก่อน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 
อะไรอยู่ไหนนะ
แพ้อยู่หลังบ้านฉัน
เออ
เอ่อข้างนอกอะหลังบ้านเนี่ยเดี๋ยวตรงศพผมเนี่ย
แพะอยู่ไหนนะเจม
แพ้อยู่ตรงชิงช้า
มองไม่เห็นเลยจ้า
ชิงช้าหลังบ้าน
ชิงช้าผมอีกมุมนึงเลยนี่หว่า
ชิงช้าหลังบ้าน ใช่ตัวสุดท้ายแล้ว
หลังบ้านหรือหน้าบ้าน
หลังเอ่อหลังบ้านหลังบ้าน
หลังหลังบ้านหลังบ้านเดี๋ยวถ้าถ้าชิงช้าชิงช้านี่หลังบ้านเลย เอ้ยตกใจ
ฟังฟังฟังเอาฟังมาเดี๋ยวผมไปจุดไฟรอ เดี๋ยวผมไปจุดไฟรอ
ชิงช้า ชิงช้าไม่ใช่หน้าบ้านเหรอครับไหนวะชิงช้าอยู่ไหนวะ
ใครเล่นบ้างเนี่ย มีเจนคุณป้องแล้วก็
หลังบ้านหลังบ้าน
ผมแล้วก็เอ่อ
เอ้ย
กับบิว
อ่ะโอเคเทรดไปไม่เป็นไร
ฮะ เป็นไงบ้างช่วงนี้
เชี่ยเอ้ยไม่ทันอีกไอ้เชี่ย
เซน เซนเซนโดนไปแล้วป่ะ
โคตรเร็ว
ครับใช่ครับผมผมเทรดโดน
ไหนแพ้วะไหนแพ้วะชิงช้า
ชิงช้าหน้าบ้านไม่ใช่เหรอ
เวรละ
มันยังอยู่ฝั่งโน้นน่ะฝั่งฝั่งตรงข้ามพิธีอ่ะไอ้เชี่ยโดนจับอีก
นั่นแหละหน้าบ้านเลยหน้าบ้านผมก็วิ่งมา
เชี่ยเหอะ เทรดเทรดด่วน
อันนั้นคือหน้าบ้านคุณเจมส์
แล้วมันมามืดอย่างเงี้ย
เอาเหรอนั่นคือหน้าบ้านเหรอ
อ้ายโดนจับ
ใช
เจ่มไม่บอกผิดอ่ะ
ทางเข้าบ้าน
เหลือใครบ้างเนี่ย
ตายหมดแล้วป่ะ
อุ้ยทำได้โคตรดีเลยเก้าตัวเนี่ยสุดยอด
เรียบร้อย
เก้าตัวแล้ว
เฮ้ยอย่างนี้ไม่ต้องมีแผนอะไรแล้วเล่นต่อได้เลยเนี่ย
เนี่ยกลาย
ไปพวกเรา
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่มีแผนนะ
ไม่ต้องมีแผลหรอกเราเป็นแพ้กันหมดแล้วเนี่ย
ไม่มีแผนนะอย่าง
<laughs>